ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนต้นเหียงรีสอร์ทอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม และนี่คือ
เฮ้ยรถมากะ
นี่คือเจ้าของของรีสอร์ทแห่งนี้ อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนต้นเหียงนะคะ บ้านสวนต้นเหียงนั้นยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ถ้าอยากใช้บริการนะคะ ติดต่อคุณ
เกษรินค่ะ
เอ่อคุณเกษรินนะคะเอ่อเป็นเพื่อนรุ่นวคเรานี่แหละค่ะ สุดยอดเลย มาพักที่นี่สนุกมากอากาศหนาวเย็นมีธรรมชาติเยอะแยะเลยเนาะมีป่ามีเขา
ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
เจ้าของเจ้าของบ้านสวนนี้นะคะ ใจดี แล้วก็มีการบริการที่ยอดเยี่ยมค่ะ เชิญชวนมาพักนะคะ
ค่ะ พวกเรารู้สึกประทับใจและก็ขอขอบคุณนะคะ บ้านสวนต้นเหียงรีสอร์ท เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาส เราจะแวะมาเยี่ยมที่นี่อีก ท่านมีเวลาว่างเชิญนะคะ
งั้นเราจะเข้าไปชมบรรยากาศของที่นี่นะคะ ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมชาติ อย่างสวยสดงดงาม แล้วจะได้ไปดูส่วนต่างๆของสวนต้นเหียงโฮมสเตย์หรือสวนต้นเหียงรีสอร์ท ตามมาเลยค่ะ พอเดินเข้าประตูไปปุ๊บ ก็เจอเลยค่ะ
นี่เป็นร้านกาแฟนะคะ
ร้านกาแฟอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้านกาแฟนี้เปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงครับ
เก้าโมงถึง
สามโมงเย็นครับ
สามโมงเย็นราคาไม่แพงนะคะ มีกาแฟหลายชนิดให้ท่านได้เลือก
ก็เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับคอกาแฟทั้งหลาย ที่จะมานั่งจิบกาแฟแบบชิลๆ
กาแฟ อาราบิก้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ
แต่นี้
ในราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ
ที่บ้านสวนต้นเหียงรีสอร์ท
ที่นี่เลยนะคะ สวนต้นเหียงโฮมสเตย์ หรือบ้านสวนต้นเหียง
ต้นเหียง
รีสอร์ท
โฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ท
นั่นแหละค่ะ
ที่นี่นะคะ บ้านสวนต้นเหียงรีสอร์ทอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ดูบรรยากาศสิคะ มีแต่ต้นไม้ ธรรมชาติ ป่าเขาและลำห้วย ค่ะ และนี่คือบ้านพักนะคะ นอกจากด้านหน้าแล้ว โซนด้านหน้าแล้ว โซนด้านหลังนี่ก็มีบ้านพัก หลายห้อง หลายหลังทีเดียว เรามาดูกันนะคะ เชิญเลยค่ะ บริเวณนี้คือบ้านพักนะคะ มีหลายหลังทีเดียว ตามมาเลยค่ะ อ่า ด้านนี้ก็คือบ้านพัก เหมือนประมาณว่าอยู่บนยอดเขา นะคะ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นลำห้วย ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ห้องพักของเราที่เข้าไว้บริการ รับรองไม่โดดเดี่ยวแน่นอนค่ะ ถ้าท่านสนใจที่จะพักเป็นคู่ ท่านก็สามารถจองได้นะคะ เครื่องนอน มีเพียบ สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ท่าน ถ้าท่านชอบอากาศเย็นๆ ก็สามารถเปิดแอร์เพิ่มได้อีก แต่คิดว่าไม่น่าจะต้องเพิ่มแล้วนะคะ เนื่องจากที่นี่อากาศหนาวเย็นตลอดปีค่ะ
ส่วนท่านที่ชอบความสงบสงบ
อยู่บนดอยสูงเลยค่ะ
ได้ได้ได้
ความเป็นส่วนตัวก็อยู่ทางนี้ค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่ง น่าอยู่มากเลยค่ะ ดูสิคะมองลงไปข้างล่าง เห็นเป็นหุบเหว ต้นไม้เขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนต้นเหียงโฮมสเตย์ สวนต้นเหียงรีสอร์ทค่ะ
ส่วนโซนนี้ก็เป็นบ้านพักเหมือนกันค่ะ มีทั้งหลังเล็กและหลังใหญ่สำหรับนอนกันหลายๆคน หรือว่าต้องการนอนเป็นหมู่คณะก็ได้ค่ะ และนี่ ก็คือเรือนไทยโล่งๆ ที่มีไว้สำหรับให้พวกเรา ได้ไปชมวิว ในมุมสูง ของโฮมสเตย์แห่งนี้ค่ะ นี่ก็คือบ้านพักค่ะ บรรยากาศดี สะอาดสะอ้าน และเป็นธรรมชาติสุดๆ นี่คือเหนือสิ่งอื่นใดเลย ที่นี่เลยนะคะ ที่บ้านสวนต้นเหียงโฮมสเตย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ยังมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ ใต้ถุนอาคารหลังนี้ ก็เป็นที่ที่ใช้รับประทานอาหาร นี่เป็นมื้อแรกของพวกเรา หลังจากเรามาพบกันตามนัดหมาย คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที <laughs> แต่ก็มีเลทไปบ้างค่ะ เพราะหารีสอร์ทไม่เจอค่ะ เจ้า จี พี เอส ก็ลาป่วยอีก ก็เลยต้องคลำทางมาเองนี่แหละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร พวกเราเตรียมอาหารมา มากมายหลายชนิดทีเดียว ในระหว่างที่กำลังเตรียมอาหารใส่จานกันอยู่นั้น บางคนก็ถือโอกาสมานั่งคุยกัน บันทึกภาพ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็เล่นไลน์ค่ะ แล้วนั่นไข่ตุ๋นที่คุณรถเตรียมมาจากบ้าน แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะดูสิคะ
โอเค เมื่อพี่พี่กัน
นู่
อันนี้ อันนี้ผักขี้เหล็ก
ไอ้มันฮ้อนนะกินอุ่นๆฮ้อนๆนี่เอาไปเลยกำไปเลย
อ๋อลลลลล นู่ ไม่ฮ้อนขนาดเลยอ่ะ
ก็เพื่อให้มันลำไง
โอ้
เออนะอ่า
สุดยอด
โอเค
โอเคแล้วก็รับประทานได้เลยสิคะ
ขอบคุณมากๆเลยเพื่อน
เนี่ยกินนึ่งอ่ะกินว่องกันหมดเนี่ยกินนึ่งเนี่ยโอ้
คลิปเนอร์วิดีโอคลิปเนอร์นี่นะ
ฮะ
คุณสามีขนาด ขนาดกับน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกข่า หมู การให้ลืมนี่
ซื้อมาแล้วไปในนั่นน่ะกิโลเจ็ดร้อยห้าสิบ
เขียวแดงนี่ตึงหมอแตะ
กาการให้ลืมน้ำพริกข่าบอกนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาตัวเขียวมาใส่เนอะจะได้เป็นเพื่อนกันนะไปสั่งตะเคียนร้อนๆนะ
ออกแกงมากันเพราะ จริงๆมารับได้ไหมเอาใจคนแกงมาได้
แกงผักกาดแกงผักกาดอร่อยมากค่ะ ถึงแม้จะเป็นไก่ฝรั่งก็อร่อยนะคะ
แต่แต่แต่ครั้งต่อ ครั้งต่อไปเอาผักเยอะๆนะคะ
ถึงแม้เป็นไก่ฝรั่งก็อร่อยนะคะ
ขนาดหม้อครั้งแรกนี่ยังแกงอร่อยขนาดนี้
โอ้ย
ถ้าหม้อก้นดำนี่จะขนาดไหน
ดูความน่ารักของพวกเราสิคะ พอทานอาหารเสร็จก็ชวนเก็บไปล้างค่ะ ล้างถ้วยล้างจาน ล้างช้อนล้างหม้อ เพื่อส่งคืนแก่เจ้าของ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเจ้าของรีสอร์ทเป็นเพื่อนกับพวกเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้น เราก็แยกย้ายกันไปหาที่นอน มีทั้งนอนแบบเป็นคู่ แบบสี่คน แบบเรียงกันเป็นตับ แล้วแต่เลยค่ะ ว่าใครจะชอบอย่างไหน ตอนนี้ก็ขอตัดภาพไปตอนกลางคืนเลยนะคะ เราจะมีกิจกรรมฉลองวันเกิดให้เพื่อนเรา และกิจกรรมแลกของขวัญในวันขึ้นปีใหม่ แต่ว่าเก็บไว้ก่อน เอาไว้นำเสนอในตอนต่อไปนะคะ เพราะว่ามันสนุกสนานหรรษาเหลือเกิน งั้นมาดูบรรยากาศตอนเช้ากัน หลังจากตื่นนอนมาแล้ว หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยค่ะ นั่นแสดงว่านอนอย่างเต็มอิ่มและเป็นสุข ใช่ไหมล่ะคะคุณเพื่อน มาถึงสถานที่ในการรับประทานอาหารเช้าของพวกเรา วันนี้เจ้าของโฮมสเตย์เขาเตรียมทั้งข้าวต้ม กาแฟ ชา วาฟเฟิล แล้วก็ขนมปังให้พวกเรา ทุกคนก็จัดการอย่างอิ่มหนำสำราญ เบิกบานใจ งั้นลองไปดูบรรยากาศในตอนเช้าอันแจ่มใสของพวกเรากันสิคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อาหารเช้านะคะ อันนี้นมนะคะ
แล้วก็จะมีกาแฟโกโก้โอวัลตินนะคะ แล้วก็ข้าวต้มค่ะ
คนสวยใส่แว่นตาดำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เดินไปเดินมา เจอเขากำลังทำวาฟเฟิลพอดี งั้นเอาความรู้ไปสักนิดนะคะ ว่าหลังจากที่เขาปรุงแป้งทำวาฟเฟิลแล้ว วิธีการในการละเลงให้มันสุกทำยังไง เชิญเลยค่ะ คุณติ๋วจะสาธิตนะคะ
วิธีวิธี
เอาไปเลยอันนี้เอาไปเลยนี่ทำไว้นะคะ วิธีทำวาฟเฟิลนะคะ ดูนี่ค่ะ ตักนะคะ ม้วนๆนะคะ เทลงไปนะคะ แล้วก็กลิ้งนะคะ ให้มันลงไปในร่องจ้า ลงไปในร่องนะจ๊ะนี่ค่ะ เปิดร้านได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำกินร้อนๆอร่อยอร่อยนะคะ ขนมนี่ชอบกินตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาเครื่องเลยปุ๊บรอไว้นะคะ เดี๋ยวได้กินนะจ๊ะ
กินข้าวต้มกันนะคะ มันเป็นวันที่สองแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทานข้าวต้มกันค่ะ ผู้ถ่ายภาพคือเหลงสุดหล่อนะคะ
หนึ่งเดียวผู้คุ้มครอง
อ่าคนถ่ายมิ้นด้วยค่ะ
ระวังนะคะระวัง
เป็นแน่อย่าเปิดอมเนี่ย
และแล้วก็ถึงเวลาแยกย้ายกันกลับบ้าน อุ๊ย แต่ว่ายังไปไม่ได้ค่ะ พอดีพี่ใหญ่ของเราลืมกระบอกข้าวหลามค่ะ ซึ่งข้าวหลามนี้น้องสาวคนสวยคุณติ๋มเอามาให้พี่ใหญ่ แต่ว่าเจ้าตัวรีบกลับซะก่อน จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาฟังวิธีทำข้าวหลาม ตามสไตล์ของคุณกา เชิญเลยค่ะ
กินอย่างไรวัยเกษียณนะคะมันเป็นตอนเช้า ตอนแรกเราก็มาอยู่อย่างไรวัยเกษียณ แต่ตอนนี้กินอย่างไรวัยเกษียณดูนะคะอาหารการกินมีข้าวต้มมีวาฟเฟิลแล้วก็มีขนมปังและที่ลืมไม่ได้คือข้าวหลามเย็นนะคะใครที่ไม่เคยกินข้าวหลามเย็นจะได้ไปกินข้าวหลามเย็นที่นี่นะคะ
ยังได้ข้าวหลามเย็น
ข้าวหลามเย็นนี่ก็คือเอาข้าวหลามใส่เข้าไปในไม้ป้าง เสร็จแล้วก็เอาไปเผา เผาเผาเผาเสร็จแล้วก็ไม่มีคนกินมันก็เคยก็เลยกลายเป็นข้าวหลามเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้ป้างคือกระบอกข้าวหลามนี่ใช่ไหม
ไม้ป้างเขาเรียกว่าไม้ป้าง นะเขาไม่ใช่เรียกว่าไม้
เอาไปใจว่าฮ้องว่าไม้ข้าวหลามอีกอ่ะ
เขาไม่ใช่เรียกว่าไม้ข้าวหลาม
มันจะออกในฤดูนี้เท่านั้น
อ่า มีในฤดูนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่า
ฤดูนี้คือฤดูอะไรอย่าง
แสดงว่าเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง
เป็น
ใช่
เธอเป็นไม้ไผ่ที่มีเยื่อและลืบง่าย
เพราะว่า
เพราะว่าไม้อื่น
เริ่ม
มันจะเกาะ
มันลืบยาก
เริ่มนี่เป็น
มัน
ข้าวไม่
ยังไงลืบ
จะเกาะข้าว
ติดเยื่อไม่ติดค่ะถ้าไม้ป้างนี่เยื่อมันจะติดง่ายเขาก็เลยเรียกว่าไม้ป้างสำหรับเผาข้าวหลามในเดือนสามเดือนสี่
นี่นะคะ
นี่เดินเข้ามามันมันสะท้อนแดดเออยิ่ง
จะมีลักษณะ อ่า
ข้าวหลามเดือนสามเดือนสี่
ค่ะ กระบอกข้าวหลาม
อันนี้แวฟเฟิล สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย
และนี่วาฟเฟิลนะคะ
ต้อง เราต้องปิดปากข้าวหลามไว้ นะคะถ้าเราไม่ปิดปากข้าวหลามไว้เนี่ยอาจจะมีไส้เดือนกิ้งกือเข้าไปอยู่ข้างใน
วาดนะคะ นะคะ
หรือแมลงสาบ
อ่าหรือ
เรา
แมลงสาบด้วย
แมลงสาบ
รัก
เวลาใส่ข้าวเข้าไปแล้วเราอะไรปิดปาก
อ่า
ปิดปากหมายถึงปิดไม่ใช่ปิดปากคนนะ
ใช่หลังจากเอาข้าวเอา
ใบเตยหอม
ใบเตยหรือขุยมะพร้าวค่ะ
ใบเตย <laughs> ขุยขุยมะพร้าวสวยมาก
มาฟังเรื่องข้าวหลามต่อนะคะเดี๋ยวคุณกาจะเป็นวิทยากรค่ะว่า
อ่ะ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 คุณกาเข้ามา
เราทำข้าวหลามยังไง
คุณกาเข้ามา
มาฟังคนตลกหน้าตายของเรานะคะ
อ๋อตลก
แต่อย่าลืมแปลด้วยเชิญเลยค่ะคุณกา
เชิญค่ะ
อ่าสำหรับอันนี้นะคะคือไม้ข้าวหลามไม้ข้าวหลามนี้เขาทำมาจากไม้ป้างนะ
ต่อยมากำป่ะนะ
ไม้ป้างเนี่ยเป็นภาษาพื้นเมือง
ต่อย
นะคะเราก็ตัด พอเราตัดไม้ป้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าให้ไม้ป้างมันอยู่ค้างคืนหลายวันนะคะค่ะ
ต่อยมาหน่อย
ไม้ป้างมันจะเหี่ยวลงไปแล้วก็เยื่อตรงเนี้ยมันก็จะเหี่ยว หลังจากได้ไม้ป้างเราก็ต้องล้างก่อนนะคะล้างพอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาข้าวข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวแช่ แช่น้ำให้มันใกล้นิดหน่อยนะคะอ่าแล้วเราก็เอาข้าว
ให้บอก
ใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่เราอาจจะเติมความหวานด้วยการเติม น้ำกะทิเติมเกลือเติมอะไรเข้าไป หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดจุกด้วย ใบเตยหรือ
ขุยมะพร้าว
อ่าขุยมะพร้าวปิดขุยมะพร้าวเพื่อให้ความหอมมันกรุ่นอยู่ข้างในเสร็จแล้วเวลาเผาข้าวหลามจะบอกนะคะเคล็ดลับในการเผาข้าวหลามคือเผาข้างล่างก่อนนะคะ
ทำไมคะเหตุผล
อ่าเผาข้างล่างเพราะว่าไอข้างล่างมันจะได้ดันขึ้นไปข้างบนแต่ถ้าเราเผาข้างบนก่อนเนี่ยข้างบนมันก็จะแน่นข้างล่างมันไม่สุกแล้วเราเผาข้างล่างทีหลังเนี่ยมันก็จะเกิดปะทุออกมาเป็นข้าวหลามปะทุค่ะอ่า
เหตุผล มันมีความดัน
ลอกออกมันก็จะออกมาจะเลาะจะและตรงหน้าปากนี้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเผาข้าวหลามให้เผาข้างล่างก่อนเผาไล่ขึ้นไปข้างบนเผาไล่ขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไปข้างบน
เออ
อ่า
ค่ะ
เออ
วิธี
ที่ไม่ให้ข้าวมันมันแตกทำไงคะ
อ่าวิธีที่ไม่ให้ข้าวมันติดเขาก็ปอกข้าวหลามเสร็จแล้วก็
ค่ะ
โอ้เราได้ความรู้มากมายเนาะอาจารย์เนาะ
แกะ พอแกะแล้วเอานิ้วเอานิ้วกดไว้แกะนิ้วกดแกะนิ้วอันนี้โป้งกดแกะ กดไว้
วันนี้ได้ทั้งความรู้ในการทำวาฟเฟิลจากคุณติ๋วและการทำข้าวหลามจากคุณกา ได้ความรู้ไปเต็มๆ อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อย ก็ถึงเวลาถ่ายภาพร่วมกัน แล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้าน
ไอ้แล้วมาขัดต้องกอกเนอะ
เออ หนึ่ง
ขาดน้องได้ได้ไอ้
นั่น โอ้ขอเซลเนี่ยเขาเสีย
เข้าก่อน
เอ็กหนึ่ง
ถ้าหล่นมานี่อย่าเบรก
เอ็กสอง
ถ่ายหลายแอคแล้ว งั้นไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของอยู่อย่างไรวัยเกษียณ และกิจกรรมของพวกเราด้วยนะคะ